นะครับอิชินิดนึงแล้วกันนะครับอิชิเขาย้ำเลยนะครับว่าเคยบอกไปแล้วตั้งแต่วันจับฉลาก
ครับ
แบ่งสายวันประกาศรายชื่อนะครับบอกว่ายังไงก็แชมป์แล้วก็ย้ำอีกทีว่า ต้องแชมป์นะครับสำหรับ
ครับ
Kings Cup ส่วนนักเตะเนี่ยที่เอาไปทั้งหมดเนี่ย ได้เข้าใจแท็กติกที่ทีมใช้นะครับอยากให้พวกเขาเนี่ยเข้าใจแท็กติกของอิชิเพื่อเตรียมทีมสู่อาเซียนคัพต่อไปนะครับอยากให้ เรียนรู้แท็กติกของตัวเขาเองให้ได้มากที่สุดนะครับสำหรับอิชิ ดูแล้วก็ น่าจะได้ใช้แหละนะครับเพราะว่าตัวที่เอาไปเนี่ยมันเป็นเลือดใหม่ทั้งนั้น
ครับ
นะครับ
นะครับก็รอดูว่าในแต่ละเกมในการเลือกใช้ของอิชิอิจะใช้ยังไงผมเชื่อว่านักเตะเรียกไปครั้งนี้จะมีโอกาสได้ลงสนามเยอะ
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าเขาเคยบอกขอโทษนักเตะตั้งแต่ครั้งที่แล้วแหละที่เจอกับเวียดนามแล้วก็ไม่ได้เจอกับรัสเซียเนี่ย
ครับ
นะครับเรียกไปแต่ บางคนไม่ได้เล่นอย่างคณะเองนะครับอันนี้อยากให้จับตามองว่าเอ้ยถ้ามีโอกาสลงเล่นตัวจริงชุดใหญ่เนี่ยผลงานอาจจะ
อืม
ดีก็ได้
ครับ
นะครับหรือว่าจะเป็นใครหลายคนก็ อยู่ในข่ายที่ น่าสนใจนะครับโจทานอาจจะเคยลงแล้วเนี่ยนะครับแต่ได้เล่นเหนือเกม ต่อหน้าแฟนๆฟุตบอลชาวไทยยังไม่เคยนะ
อืม
ใช่ไหมถ้าคนเยอะอีกโอ้โหผมว่า
อืม
passion ของโจนาธานเนี่ยเป็นยังไงเฮ้ยมันน่าดูนะครับหรือว่าใครหลายๆคน
โอ้
นิโคลัสเนี่ยเรียกทีมชาติไม่เคยพลาดเลยนะ
อืม
ผมว่าเขาน่าจะเป็น นักเตะไทยคนหนึ่งที่แฟนรักมากอยู่คนหนึ่งแหละ
ครับ
ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่า
อ่า
ผู้เล่นที่ไปในชุดนี้อิชิจะมีการเลือกใช้
อืม
นักเตะอย่างไร ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬากดติดตาม Subscribe YouTube ของไทยรัฐสปอร์ตช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคน